เฮ้ย โอเค เปิดกันมากับเสียงไอแล้วก็สวัสดีครับพบกับผมกระดองแมนทีวีแล้วนี้อยู่ในเกม Minecraft นั่นเองเวอร์ชั่น 1.16.10 นั่นเอง เนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ย ไหน กดอะไรวะ ผมยังเล่นไม่เป็นเลย ใช่ เวอร์ชั่นแบบนี้ผมเล่นไม่เป็น ก่อนอื่นก็จะหมายถึงไอ้ที่มันเป็นพวก setting option อะไรพวกนี้เล่นไม่เป็น แต่พอจะกดมั่วๆเข้าได้ <coughs> เฮ้ย ถ้ามีเสียง <coughs> ไอก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ เสียงก็ตัวเกมก็จะไม่ค่อยมี <coughs> ตลอด <coughs> เลย โอเค เราก็จะมาเริ่มตัดไม้กันก่อนอย่างแรก แล้วค่อยฆ่าแกะ ตัดไป ตัดไป ได้มาแล้วก็ทำโต๊ะคาบก่อนเลย โอเค ใช้นี่ทุบดีกว่า เนี่ยเร็วกว่า ใช้สติ๊กทุบมันเร็วอยู่ เร็วพอๆกับขวานไม้เลย ใช่ สำหรับผมนะ โอเค วาง ทำอันนี้ เป็นที่ขุดกับอันนี้ โอเค จะไปเริ่มตัดไม้กันก่อนเลย ก็จะมีเสียงนิดเดียวนะครับ เนี่ยเห็นไหมตัดสติ๊กกับอันนี้ก็พอๆกัน แต่ว่าขวานจะเร็วกว่านิดนึง <coughs> เฮ้ย ก็ไม่ค่อยสบายนะ โชะลืมไปเวอร์ชันนี้ได้เนื้อด้วย เวอร์ชันนั้นก็ได้เนื้อปะวะ น่าจะได้แหละ มีถ้ำใกล้ๆนี้ สับ สับ อย่างน้อยเราก็มีเนื้อกิน แล้วก็ทำเตียงได้ โอเค วันนี้เราได้นอนละ ก็ <coughs> ไม่ได้ลงคลิปกันนานเลย ใช่ พวกถ่ายเกมอะไรพวกเนี้ย โอเค จะกดย่อทำไมล่ะ บังคับไม่ค่อยจะคล่องสักเท่าไหร่ บ้านเราเป็นแถวๆไหนดี แถวๆจุดเกิดนี่แหละ เอาเป็นตรง ตรงนี้ก็ได้ เสร็จแล้ว ครับ เตียงนอน เดี๋ยวลองไปตุกขุดไม้เอาเตาเผามา เอามา1บล็อกก่อน ขุดไม้เอ้ยไม่ใช่ขุดไม้ดิขุดหิน เฮ้ยพูดอะไรเนี่ยขุดไม้เฉย ขุด จำนวนก็อยากได้สัก1ชุด ไม่ก็ ไอ แท่ง ที่ขุดเนี่ยพังไปเลย ขุดไป หรือว่าเราสร้างบ้านใน นี้ดีวะ เข้าท่า ขุดไป3บล็อก ประมาณนี้แหละ ใช่ไปอีกแล้ว โอเคขุดไปขุดไป ถ้าไม่มีเสียงก็ขออภัยด้วยเพราะว่าถ้าเสียงขาดขาดหายหรือว่าอะไรก็ขออภัยกันด้วยนะครับ เพราะว่าหูฟังมันกาก ขุดไปสัก1บล็อก แล้วเราก็จะขุดข้างบนด้วย จำนวนความสูง3บล็อกความกว้างก็ความกว้างอะไรละความกว้าง4บล็อก โอเค ใช่ทีนี้ไม่ไอละมาเป็นจามแทน โอ เค ถ้าภาพมันแตกก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะโทรศัพท์กาก ต้องหาซื้อโทรศัพท์ที่มันดีๆหน่อยจะได้ภาพชัดๆทีนี้ผมก็ ทำคลิปเกิน15นาทีแล้วละใช่ พี่ผมทำให้ผมทำไม่เป็นหรอก อุด จะพังแล้วโอ้โหจะพังแล้ว ขุดตรงไหนดิขุดตรงไหน นิดเดียวเอง ตรงนี้ก็ได้ ปึ๊ก พัง โอเค วิ่งกลับไปทุบของ ดูเหมือนว่าข้างล่างเลเวลนี้มันจะแบบสวยขึ้นปะน่าจะใช่แหละ แต่ภาค17อ่ะ มันจะเป็นแบบว่า ตัวเราจะเล็กลงแล้วบล็อกจะใหญ่ขึ้น ใช่ บล็อกเราจะใหญ่ขึ้น ต่อไปเป็นการดำเนินการหาถ่าน วางไป ทำเตาเผา โอเค นี่แหละ ต่อไปก็ไปหาถ่าน มองรอบๆนี้แหละเผื่อมี บินได้บินแล้วเนี่ย อันนี้ก็7นาทีละ แป๊บๆ ใช่ป่ะ เจอถ่านแล้ว นี่ไง ลืมไปที่ขุดยังไม่ได้ทำเลย ประมาณสัก20นาที หรือคลิปมันอาจจะลงไม่ได้เพราะความจำเต็มตลอดใช่ไหม เพราะว่าผมไม่ค่อย <coughs> จะได้ลบอะไรสักเท่าไหร่ โอเค ไปขุดถ่านกัน ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตรงไหนนะ เนี่ยเจอละ ถุย ขึ้นไม่ได้ ขุด ขุด เยี่ยม Mission complete ค้นพบถ่าน แถวๆภูเขาก็ดี เพราะมันมีถ่าน ใช่ ตอนนี้ก็8นาทีแล้ว เดี๋ยวนะ ขุดเร็วเหรอ เฮ้ย มันขุดเร็วนะเนี่ย ปกติมันจะขุดช้าเวอร์ชั่นเก่าๆ เสียงท้องร้อง ไม่เจ็บ โอเค วันนี้ฆ่าหมูสักหน่อยนึงก็คงจะดี อ้าว ตายซะ หมูน้อย หมูเราไม่จำเป็นเพราะเรายังไม่มีแครอท ใช่ไหมหมู หมูน้อย เอา เยี่ยม ก่อนอื่นเราต้องทำท็อตก่อน ไม่ใช่อันนี้สิ ทอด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  อยู่ไหนวะ เนี่ยเจอละ ถ้ามีเสียงขาดขาดหายหายหรือว่าเสียง อะไรอะเสียงอะไรอย่างอื่นเข้าก็ขออภัยด้วย ชอบกดผิดตลอดเลย ทำประตู เฮ้ยทำเหมือน 1.8 เลยสร้าง1อันได้ตั้ง3อันเนี่ย เวอร์ชัน 1.8 กับ 1.9 ใน Minecraft คอมนะ เยี่ยมทีนี้ก็มีประตูแล้ว ผมว่าทุบอันนี้ออกดีกว่า เรามาแปะตรงหน้า นี่ เรามาแปะตรงหน้าบ้านเรา นี่แหละ เสร็จแล้วเราก็เผาอาหารทิ้งไว้1คืน พอกลับมาเนื้อก็ยังเผาไม่เสร็จ ใช้อันนี้เผา โอเค นอน <coughs> เฮ้ย ซีรีส์นี้ก็จะ เอาชีวิตรอดไปเรื่อยๆนะ โอเค ผมจะทำอะไรดู อยู่ไหนนะ นี่ไง เกมโหมด1ตึ๊บ ฮิต ส่ง แบ็ค เกมโหมด1ไม่ได้เหรอ มันทำไงวะ ทับ โอเค ไม่ได้ โอ้โห กล่องช่องน้อยลงป่ะวะเนี่ย ช่องน้อยลงจริงๆด้วย หรือเปล่าวะ น่าจะช่องน้อยลง ปกติช่องจะเยอะกว่านี้นะเนี่ย ใช่ปะหรือว่าผมติดกับกล่องใหญ่เกินไป น่าจะใช่แหละ อันนี้เก็บดิ เยี่ยมเสร็จแล้ว เปลืองถ่านมาก เพราะฉะนั้นเราจะใช้อันนี้ ทีนี้เราก็มีข้าวกินแล้ว เดี๋ยวขอจัดก่อน เยี่ยม ไป จ้าจ้า โอเค เราตัดไม้เบิร์ดไปด้วย ตึ๊บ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  โอเค ตอนนี้13 นาทีแล้ว เดี๋ยวเล่นสักประมาณ20 นาทีอ่ะ ผมก็ทำอะไรเขาเรียกว่า การ์ตูนเรื่องสังกะเลอาอยู่ <coughs> ตอนที่4ทำแล้วแต่ล้มเหลว ต้องกลับมานั่งทำใหม่อีก แล้วก็ต้องทำให้มันเข้าไปอยู่ในโหมด playlist อีกต่างหาก กรรม โอเค ตัดไม้ โอ้โห ต้นนี้ โคตรเกลียด แล้วก็โคตรชอบ เพราะไม้มัน อยู่ตรงนู้นบ้าง อยู่ตรงนี้บ้าง ตัดไม่ถึง <coughs> เฮ้ย ตลอดเลยไอ ตัดมา ยังเหลือข้างบนนั้นอีก ตัดได้เหรอ โอ้โห ไมครับภาคนี้นี่มัน ตัวสูงจังเลย ยังออปชั่นไม่ค่อยเป็นเลย ไม้จะหักแล้วเนี่ย ขวาน ยังไม่หมด ตัดแป้งอ้าว กดอะไรเนี่ย โอเค ไม้ขวานหักพอดี อ้าว ยังไม่หักอีก โคตรถึก หักแน่นอนครับ นั่นไง โอเค ประมาณนี้เรากลับบ้านได้แล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะมาลงเหมืองกัน ขอไม่ลงแล้วกันวันนี้ บ้านเราอยู่ไหนนะ บ้านเราอยู่ไหน อ๋อ เจอละ เจอละ ตาบอดเองครับ ได้กี่ชุดแล้วเนี่ย ชุดครึ่ง โอเค เป็นไง เหลือกี่ไม้ เหลือ6ไม้ มีกี่ไม้นะ9ไม้ ใช้ไป3ไม้ <coughs> โอเค กินข้าว <coughs> โอเค ใส่เข้าไป เยี่ยม เก็บไว้ เก็บไว้ ได้มา24ไม้ โอเค นอน ไม่ใช่ อือหือ มีวัวแถวนี้ ว่าเรากลับไปทำดาบกันดีไหมเออ ทำดาบ ติ๊กมา1อัน ไม่ใช่ อันนี้ โอเค ไม่ฆ่าวัวหรอก เราจะฆ่าตัวนี้ ไม่เป็นไรด้วย โอเค ริวจิน โอเค โอเค นี่ของพี่ไม้ เป็นไง ได้มาสามหมูเลย 3เนื้อ เจอริวจิน โอเค โอเค เข้าไป ไหนดูซิขึ้นได้ไหม โอเค ขึ้นได้ แล้วก็ลงได้ด้วย ตรงนี้นะสิ โอเค โคตรมืด พระเจ้าจอร์จ อือหือ ไม่มีท็อตนี่อยู่ไม่ได้ กลับไปเอาท็อตก่อนดีกว่าไป ตรงนี้ก็ขุดออก แล้วก็มาใส่ตรงนี้ ต้องการเหล็ก โอ้โห ถ่ายทอดสด จากใครนะ ลาดหน้า JR ป่ะ เออ ใช่ <coughs> ไอตลอด โอเค บ้านอยู่ไหนวะ อ่าฮะเจอม้าเกิดด้วย โอ้โห เลือดเยอะนะเนี่ย โอเค อ่ะจู่ๆรักเฉยเลย ลงดิ เอาบัก นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบไปเป็นเพียงเท่านี้แล้วก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ที่ด้านล่างคลิปนี้เลย Subscribe คืออะไรเหรอ มันคือกดติดตามนั่นแหละ โอเคสำหรับวันนี้ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ บายจ้า